แล้วมาตอนนี้กำลังเอ็ดบวนนั่งเฝ้าตู่หอม1เอ็ดบนนั่งเฝ้าตู่หอมอยู่ทางนี้เบิ่งเลยเอ็ดบนนั่งอยู่นี่เนาะนี่2คนเฮาบนนั่งเด้อมานกันพี่น้องเด้อเอ็ดบนนั่งเลยเนาะบนนั่งตัวนี้เฝ้าตหอมเนาะกลังสิลงัสิลงกุไม้นนีขึ้นกุไม้นี่มาเนาะ ประมาณห้าหกเมตรมาตัวหอนกินอยู่พื้นนี่หนึงอยู่พื้นทางห้วยนี่เนาะโอ้มันกินสุดโจ้เด้อกลางคืนเด้อกลางคืนจึงเหมือนเฝ้าเด้อพี่น้องเลยอยู่กระหอกตัวนึ่งตกพี่ๆแล้วพี่นี่หมดเยทายหูกระหอบตัวหนึ่งตกพี่แล้ว <N -2> có hồ điện có hồ điện nữa Để tôi nè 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 đi bây giờ tục đi à? <N -2>

này sụp chỗ rồi nó cũng có hộp này Ú, nhược tư, nhược tư Ui dồi Mà đây là Này, đã lên đây, phải nồng này, Ú, nhạy tư, nhược

nó <laughs> <actually> <vậy> như là cái bóng là bao giờ chị nào thì lấy tóc lên nữa chạy cả lòng tay của tóc lên mặt em mặt em mặt Nó mặt em mặt nó mặt em mặt em mặt thiệt ก้ากเป็นกาจหมาพี่น้องเลยจิพาพี่น้องทุกคนมาตักหนกหนกไหวเนาะนกไหวขมเลยหนกทํมัาสาเออพี่น้องเออมึงเออใหญ่ใหญ่เลยหนกทรมัาซตโอ้หนกตัวนี้มันขมเนอะขมเทพคนบ มาเฮาตักน้ําเดียวเด้อน้ํตันเนาะน้เามาตักหน่อครนะนี่นะอันนี้บ่มีเนาะมีแต่อยู่ผู้สูงๆคือนี่นี่จึงมีมันแท้แบยามีนี่นตักมดกบยามีเนาะามันใหญ่ปานดเนาะธรรมดานี่นะเนาะ មុនៗเด้อចិត្តហោបងនេះ เอาพี่น้อยไปสองตัวนนี่ใหญ่เด้อใหญ่เด้อนี่หวานหวานเด้อก็ขุ่มเด้อทีนี้นนอู้มอ่อนสุนดๆยุกไก่เด้อมาอยู่บ้านมานี่นก็ประมาณสามสิบลักพูดนะขี้รูจักมาประมาณสิบห้าลักเลยก็าายังสิบห้าลักเนี่ยไก่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องดได้ได้สน,ดนิทเนาะได้จกัจกจับตัวซิทโต้เนาะซิทเอตโต้โอ้ยขักจักเลยเนี่นอ,อไปกินยมบ้านพ่อเนาะเพราะว่ายมบ้านมัมีเนี่ยอยากได้กินก็ไปได้กินในยมบ้านมีติว่ามาทางพี่พี่น้องเนาะทางพี่จะมี มีหลายเนี่ยมีหลายที่ว่ามันยุ่มบ้วนอันโฮกฮกกับมีมาเห็นมามันยุ่งห้อยเนาะที่ว่าเข้าไปบ่ได้เอที่ซัมมี่แล้วก็โพนี่เนาะจิ่มือไกลทางไกลแล้วก็จิ่เป็นบรุรอนแล้วก็เอาซัมมี่เลี่ยกิน,นกัน,นได้เป็นต้องเลย